มาพ่อมากินข้าว
อุ้ยเออนั่งเลยนั่งเลยเออมีของเล่นแล้วเว้ย
ข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วมา เย้น้องกัส มาลูกมากินข้าวไหมลูก
พ่อแหวนกินข้าวอ่ะ
เลยลูกเอาเลยลูก
วิ่งอ่ะ วิ่งกินข้าว
ไอ้แม่เลย
นี่นี่นี่พ่อแหวงกินข้าววินกินข้าวนะถ่ายถ่ายรูปก่อนถ่ายคลิปก่อน
อ่ะ พ่อแหวนอ่ะ
อืม
เจ้าหมาน่ะ
อ่าต้องมาดูเรื่อยๆลูก
กัด
พ่อแหวนอ่ะพ่อแหวนอ่ะ
พ่อแหวงเห็นไหมพ่อแหวงไหม เห็นพ่อแหวงไหม
อืม
อันตรายอันตราย
ไปอ่ะ
น้ำ
จับได้แล้ว
ปลาปลาไปแล้ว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 
ไปแล้ว ไปได้มา นี่คือแหวน รถ รถจอเลยอ่ะ
รถเลยอ่ะ
รถ
อืม
พ่อแหวน
ไป
พ่อแหวน
จ๋า
ออกมา
ไป มากัดลงมา หนึ่งสอง
สองไอ้สองมามาไปเยอะไปจะถ่ายรูปเอง ต่อไป
อย่าแย่งกัน
เล่นก็ไป
ไป
ที่ไปเลย
เอาพ่อไปไหนอะ
ที่ขอ
ดูรถนะดูรถนะ
พ่อแหวน จะมานะ
เอาให้ดีลูกให้ดี
พ่อ
ระวังรถระวังรถลูก
โอ้แล้ว ลอยกระทงนี่ลูกนี่ลอยกระทงลูกวิน ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ไม่ได้ไม่ได้
เย่
ถ่ายวิดีโอได้
เอ้ย
โอ้โห
ลูก
ดูลีลา
ไปกันไป
พ่อแหวน
นู่นนู่นข้างหน้าพ่ออยู่ข้างหน้าลูกตรงไปเลยตรงไปนู่นเจอพ่ออยู่ข้างหน้า
นี่ไปไม่ได้แล้วนะรถตั้งรถหนาวแล้วนะ ไปไม่ได้นะ
เอามา
ไป
เอาเองอ่ะ
ไปไม่ได้นะ
เรื่องเยอะ เอ้ย
เดี๋ยวแม่ไปไหนแม่ไหนเนี่ยเนี่ย
ตักดีค่ะ
อยากบินเหรอ เอาแล้ว ไปพ่อ ไปพ่ออันหนึ่ง สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สุโขทัยนะครับมางานลอยกระทงสุโขทัยครั้งแรกเลยนะครับ อ้าวออกัส มาตาโอ้โหเล่น เฮลิคอปเตอร์ด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณงานและสระน้ำนะครับตรงนี้
เรียกกันนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ที่ผ้าสิ้นนะคะจะใช้สีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวเป็นหลักนะคะ สาวงามบ้านเกาะน้อยนะคะ
มิสเตอร์มนูผู้ประเสริฐ The procession have joined to continue the great culture and traditions of Sukhothai province in the form of procession of the organization Sukhothai local government in a procession consisting of a Mangra from the Cultural Council of Ban Duk Sub-District, the successor
ร้องเพลง วิน วินไปแล้วเร็วน้องไปนู่นแล้วลูกเร็ว
อยากขับรถขับมา
เราขับไม่ได้นะขับไม่ได้ลูกของเขาอ่ะ เรามีเครื่องบินแล้วลูกแต่ว่ารถเยอะเลย
อยากขับรถ
ไปดูอากาศไปดูไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปนั่งนู่นไปนั่งนู่น ข้าวกินข้าว เออเออนั่นน่ะ เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย จะไปไหน
อะไร
เอาถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
นี่จับเปิ้ล
เอาถ่ายถ่ายแม่ถ่ายแม่
นี่จับ
ถ่ายแม่ถ่ายแม่
จับ
ทำไม่ได้แมน
เอาเองนั่งอ่ะ
เอาเข้าไปนั่ง
นั่งเหรอ
ข้าวเหนียวไม่ได้นะครับแนะน
พี่วิน อย่า
จิ้ว
เอาแหวกมาเร็วๆจะถ่ายให้รู้เรื่องรีบๆก่อนที่ลูกผมไม่อยู่
เอาครับมาถ่ายนั่งนี่เร็วเร็ว พอได้เร็วเร็วเร็วมองแม่มองแม่เร็วเร็วเร็ว กดเลยกดเลย กดแชร์เลยติ๊ก ไม่ติดเหรอ เออติดแล้ว
โอ้อะไรก็ไม่รู้ได้ภาพไม่สวยเลย
เอาไม่เป็นไร
เอาอย่างนี้
กดให้มันโฟกัสได้ก่อนแล้วก็กดลึกไปครึ่งนึง
พ่อแม่
โอเคไม่เป็นไรไปเถอะ
คุณนะ
มีมืออาชีพถ่ายไม่ได้หรอก
ไปดูนะ ไปคุณนะ ไปคุณนะ ไปคุณนะ
เอาถ่ายรูปข้าวเหรอลูกเอาถ่ายถ่ายรูปถ่าย เออเออเออโอเค โอ้ลูกเอ้ยถ่ายรูปมันได้ขนาดนี้เนาะ ต้องใช้กล้องมือถือใช่ไหม
พ่อแม่
มาลูกมา
จ้ามาน่ะ
มาไปไป ไปบอกอยู่เหมือนกันว่าจะไปมั้ง